กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยฮะ วันนี้อยู่กับผมคิวเสียงสอง เอ็น เอ เหมือนเดิมนะ ที่เปลี่ยนไปก็คือเราจะมาเล่น map map เชี่ยอะไรวะกูลืม เอาเป็นว่ากลายเป็นบล็อกแล้วซ่อนเออ กูคิดชื่อเองกลายเป็นบล็อกแล้วซ่อนจำไว้ทุกคนจำไว้จำไว้จำไว้ ผมจะติดบนบอร์ดนี้ให้ได้แล้วจะออกเดี๋ยวนี้เลย ไม่รู้อะ ไอเกมนี่เกมเกมที่นี่จะกี่นาที แต่ที่รู้เมื่อกี้เล่นไปแล้ว โคตรยากเลยพวกนี้แม่งหาเก่งกันชิบหาย ต้องเล่นมุมมองคนที่สองก็อันนั้นอ่ะเอาเป็น ชื่ออะไรไปเลยวะ บล็อกใบไม้เหมือนเดิมดีกว่า ผมจะเป็นบล็อกใบไม้เหมือนเดิม ก็ไม่ได้ตุยตุยเออเออเออเฮ้ยอย่าหมุนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ชะนี่กูไม่ได้เป็น <laughs> ทำไมกูต้องเป็นอันนี้ กูหาไม่หมดหรอก ชะนี่แม่งเต้นเยอะเยอะเย้ยกูด้วย มันล่อสักกูร้อยเลยเฮียอ้ออ้อหลายคนเลย ตีใครฮะตีใครฮะตีใครตีใคร ชะนี่ไม่เลิกอ่ะไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกเหรอฮะ ไม่เลิกเหรอตีกูอ่ะ เช็คฮะต้องเช็คทุกอย่างให้ได้ฮะ เพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ใส่แม่งเลยใส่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 แม่งเลย อ่ะติดชะนี่เอาเลยล่อมันเลย เฮ้ยหายมันหายไปไหนแล้ววะ เอ้า ชะนีไก่ล่างชะนี เฮ้ยมันไม่ตายได้งี้ช่า ช่าลุมมันดิเพื่อนช่าอ่ะติดเชี่ยอะไรติดเสา เพื่อนเพื่อนลุมเซิงมาเลยลุมเซิงมันลุมเซิงมัน สวยเพื่อน เหลือบล็อกไม้สองสองคนเท่านั้น ช่าฟันเช็คช่า พวกเชนี่ เอาสักประมาณไอ้สิบนาทีพอเชีย ประมาณสิบสิบห้าอะไรพวกนี้แหละ ขอให้กูได้ซ่อนก่อน ถ้ากูตายกูจะปิดคลิปเลยเว้ย ปิดคลิปแบบสั้นๆแค่นี้อ่ะ เพราะว่าไอ้ขี้เกียจเล่นแล้ว มันเหลือบล็อกเอ้ยมันเหลือแค่คนเดียวแล้วมันหายไปไหนวะพวกชะนี่ ถ้ากูชนะกูก็พอแค่นั้นแหละเพราะว่า กูขี้เกียจ ตัวอู game over ไม่ได้ พวกชะนี่ทำไมกูไม่ได้อยู่บนบอร์ดวะพวกชะนี่ พวกชะนี่กูไม่กูเกลียดแม่งแล้วยี่ อย่าแอคดิแค่ดิ รอฮะรอ map โหลดด้วยฮะ ไปดิฮะรออะไร จะไม่ใส่ผ้าคลุมเด็ดขาดให้งั้นมันจะปิดบังหลังเพราะว่ามันจะไม่เห็นชื่อของข้า นี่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  นี่นี่นี่เห็นเห็นหลังใช่ไหมเห็นหลังไหม